ตรงนั้นนะครับเพื่อเราจะได้กระชับเวลาของท่านนะครับในการที่จะถามในข้อประเด็นต่างๆท่านจดเตรียมไว้เลยนะครับท่านได้จดเตรียมไว้และเราจะ
พ.ศ. 2557 ขออนุญาตเปิด แมสหน้ากากออก ได้มาทำความรู้จักแล้วก็จะแนะเป็นข้อแนะนำแล้วกันนะคะเป็นข้อแนะนำว่าวันนี้ท่านมา อยู่ในห้องนี้ในฐานะ ว่าที่ผู้ท่านเป็นผู้ช่วยผู้สมัครที่จะ ลงเอกสารอย่างไรบ้างให้ถูกต้องและก็ครบถ้วนแล้วก็สามารถที่สองนี้นะคะเพราะว่า แต่ก่อนไม่มีการเขียนกฎหมายไว้ในแล้วท่านก็จะเป็นนักชกที่งามสง่าเพื่อที่จะทำหน้าที่ไปนะคะแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกท่านของ ที่จะได้รับผลนะคะประกาศผลให้เป็นผู้ไปหาผู้สมัคร เลาะตามบ้านบางทีเขาไม่อยู่ให้ท่านนะคะจังหวัดที่ใกล้บ้านเรา เราเห็นใช่ไหมคะว่าจังหวัดเรา ในจังหวัดของเราหรือประเทศของเรานะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่หัวหน้างานสืบสวนสอบสวนมาแนะนำท่านว่าวิธีการหาเสียงกฎหมายใหม่ห้ามอะไรได้บ้างทำอะไรที่จะต้องไป นะคะต่อท่านผู้สมัคร จำแต่ท่านนายก3 ล้านใช้มา3 ล้านท่านเตรียมตัวเจอกันในศาลได้เลยนะคะต้องจำได้เดี๋ยวจะมีโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งท่านผอ.กกต.อบจ.นะคะได้ประกาศให้มีการรับสมัครตั้งแต่วันที่2ถึง6นะคะเพื่อที่จะให้เป็นการเตรียมการให้ผู้ว่าที่ผู้สมัครนะคะกรอกใบสมัครแล้วก็พูดถึงลักษณะต้องห้ามคุณสมบัติให้เกิดความเรียบร้อยในการยื่นใบสมัครวันที่2นะคะเพื่อที่จะได้นำหมายเลขการยื่นสมัครไป หาเสียงนะคะ
การรับสมัครนี้เราจะรับสมัครเมื่อไหร่ยังไง
การรับสมัครนะคะก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันจันทร์วันที่2ถึงวันที่6ศุกร์ที่6นะคะเวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.นะคะ ที่หอประชุม250 ปีมุกดาหารนะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านที่สนใจจะมาลงสมัครนายกแล้วก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ค่ะ
สิ่งที่ผู้สมัครจะเตรียมมาที่ไม่ขาดจะมีอะไรบ้างครับ
ในส่วนที่ผู้สมัครจะต้องเตรียมมาก็คือหลักฐานคุณสมบัติก็คือ สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนนะคะรูปถ่ายตามที่ท่านผู้อำนวยการได้ประกาศนะคะแล้วก็หลักฐานการศึกษาสำหรับท่านนายกก็บังคับไว้ว่าจะต้องจบปริญญาตรี ค่ะ
อันนี้จะเฉพาะ เอาไอ้
อบจ.
ท่านอบจหรือสจด้วยครับที่จบปริญญาตรีเนี่ย
ในส่วนของสมาชิกไม่ได้กำหนดไว้นะคะว่าจะต้องจบปริญญาตรีค่ะ แล้วก็อายุเนี่ยคุณสมบัติอย่างหนึ่งของนายกกับสมาชิกนายกเนี่ยอายุไม่น้อยกว่า 35 ปี สมาชิกอายุไม่น้อยกว่า 25 ปีค่ะ